ที่วัดหงส์รัตนาราม ราชวรวิหาร เขตบางกอกใหญ่ นายจิรายุ อิศรางกูร ณ อยุธยา องคมนตรี เป็นประธานในพิธีปัจฉิมนิเทศโครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 4 จัดโดยวิทยาเขตบาลีศึกษาพุทธโฆษนครปฐม ร่วมกับสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยทรงสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งขึ้น โครงการฝึกอบรมพระวิปัสสนาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงรุ่นที่ 4 มีพระภิกษุร่วมฝึกอบรม 73 รูป เริ่มตั้งแต่วันที่ 12 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 12 มีนาคม 2567 แบ่งเป็น 3 ระยะคือ ฝึกภาควิชาการธรรมนิเทศ ฝึกภาคปฏิบัติศีลวิสุทธิ์ และฝึกภาคธุดงควัตร เพื่อให้พระภิกษุมีความรู้ความเข้าใจ เพิ่มพูนประสบการณ์ในการปฏิบัติกรรมฐานตามหลักปฏิฐานสูตร